ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไอ้จอด กามินป้ากูไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้เมื่อกี้เอ้ยกูว่ากูแปลกแล้วนะเว้ยแต่แบบเฮ้ยกูเจออะไรแปลกกว่านี้มึงรู้ป่ะกูเปิดไปอ่ะ กูแต่งตัวก็สุดหล่ออยู่เลยฮะเปิดไปปุ๊บเจอ ยาดมโอ้ยกูก็จะช็อกอยู่แล้ว อีกคนก็น่ารักนะกูอายมากเลยจอดแต่ยิ่งกว่านั้นนะเว้ยเอ็งรู้ป่ะกูเจออะไร กูเจอผู้ชายกำลังอาบน้ำอยู่โอ้ยไอ้จอดโอ้ยกูเลยต้องอาบน้ำไปด้วยแถมกูยังมีไดร์เป่าผมแล้วกูก็ come on come on เขาก็ยื่นหน้ามาแล้วก็ Hi Hi what are you doing I'm here I'm here โอ้ยกูเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ไอ้จอด อีกคนก็กินแต่น้ำแตงโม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 โอ้ยไอ้จอดนักเต้นก็มีเว้ยเฮ้ยวันนี้กูเจอนักเต้นด้วยอาชิบะ เขาจะลุกไปเต้นทุก1 นาทีไอ้จอดกูต้องจำไว้เวลากูเข้าไปแข่งอะไปแข่งอะเข้าใจปะต้องเต้นทุก1 นาทีนะเว้ยกูเจออะไรกูเนี่ยโอ้ยแต่ว่ากูว่าที่แปลกสุดเนี่ยก็ยังเป็นกูอยู่นั่นแหละไอ้จอด ช่วยกูด้วยกูตายกามินเล่นกูแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ